โอ้มีไข่ด้วยนะคะ ได้ปลาดุกปลาดุกนานะคะป่นกินกับผักลวกนะคะ แซ่บขนาด แม่ไม่ตองได้ไหม เอออ่ะเดี๋ยวเราพาเดินอีกนะคะทุกคน โอ้ไข่ไข่
เฮ้ยอย่างวะ
ไข่เลยมั้ง มันกินอะไรอยู่ หมดแล้วหรือเปล่าไม่ยังไงหมดไหมยังเนอะ นี่ก็ไม่มีนะคะทุกคน หมดอันนี้สุดท้ายไหม โอเค โอ้โหอันเนี้ยปลาหรืออะไรทำไมแบบมันขึ้นจนถึงต้นข้าวใช่ไหมดูดิ
ก็ใส่หัว
อันนี้สุดแค่นี้ ใช่ไหมสองหลังอยู่ข้างล่างหรอใช่ไหม
เราจะมาทำอะไรกันครับ
สวัสดีค่ะ เมียพาหมานนะคะ วันนี้เราจะมาใส่เบ็ดคันกันนะคะ เราเอาเบ็ดมาสิบคันนะคะ แล้วก็อันนี้คือเหยื่อที่เราจะใช้
สิบสองขั้นสิบสองขั้นไหนครับ
ก็คือไส้เดือนนะคะทุกคน
ใส่เดือนนะครับใส่เดือน
เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราจะแห้วนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สภาพไม้ครับ สภาพไม้ น่าอยู่เทิงโคกครับบ่รู้ว่าปลาจะขึ้นบ่บ่ พูนห้วยอยู่ข้างล่างมัน เอาติดตามครับ
ตอนนี้เราก็จะทำการเอาไส้เดือนใส่เบ็ดนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะ ปักเบ็ดนะคะ ตามจุดต่างๆ เราต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะในการ ยามเนาะเออเขาเรียกยามเบ็ด
โดนครับ <coughs> บ่กินหรอกต้องรอคำคำนี่ นี่ก็จะเป็นหน้าเจ้าของนะครับเขาเฮ็ดจั่งใดก็ได้ หน้าเจ้าของ โอ้ดวงเป็นคือเก่า ดีเกี่ยวไส้เดือน เบิ่งมาเบิ่ง หัวหัวนะครับนี่ทางหัว ไล่ไล่ไล่ บ่รู้ว่าสเต็ปนี้สิกินดีบ่เคยเฮ็ดแต่แบบนี้ครับ เออ
เราก็จะปักเบ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนหมดเราก็จะไปนอนรอ เวลานะคะ
โอ้เริ่มบ่ผ่า
เฮ้ยทุกคน
เอียง เอียงเอียงเอียง
ทุกคนดูทุกคน
ได้ มาเขียง
ทุกคนดูค่ะทุกคนโอ้ โห <laughs> อ่า หนึ่งแต้มแล้วค่ะ
โอ้พายุมา
หนึ่งตัวแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือปลาเข็งนะคะ สามารถทำเมนู ปิ้ง ได้นะคะ เอาออกไหม
ไว้นะครับ ดูครับ ได้ครับ ฮะ ว่างเลยเนี่ยคือมาถือโทรศัพท์ไปเนี่ย เอาละใส่เบ็ดมา
เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยจะมาเอาปลาออกใส่ถุงกันเนาะ
ว่าทางไหนครับ
เดี๋ยวเรา
ไหน
ไปใส่ปลาตัวอื่นก่อนนะคะ
ไม้เก่าหั่นบ่
ไม่ได้ป่ากินนะครับแต่ว่าเอารถหอด หรือย่างซ้ำประมาณ
โอเค ประมาณเท่าล่ะมันเป็นทางคนแต่ว่าหากเขาบ่ให้ผ่านเขาบ่ให้รถผ่านแต่ว่าย่างได้ อืมประมาณนี้ แล้วปาม
ตอนนี้ก็
เออแต่มีป่าอยู่นะ
ฝนกำลังจะมานะคะทุกคน เราลงเบ็ดไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพักที่เถียงนานะคะทุกคน ค่ะตอนนี้เราก็มายับเบ็ดกันนะคะทุกคน
อุ้ยเตียนเตียนเตียนนี่เก็บช่วย ไม่ดูมีเตียน
อันแรก ไม่ได้นะคะเหยื่อหมด
ทำไงวะ เตียนเตียนเตียนดูดิเตียน
ระวังนะ เหยื่อหมดนะคะแรก แล้วก็ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะทุกคน
เก็บจับเตียนมา ตามเมียก็ ฝนตกไม่มาเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราลงเบ็ดสิบสองคัน เราจะได้ปลาหรือเปล่านะคะว่า เบ็ดตัวไหนจะมีปลามากินหรือเปล่า
โอ้มีแต่ปูเลย
อืม บางครั้งเหยื่อก็หมดก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนมีปูมากินเหยื่อของเราก่อนนะคะทุกคน ไปหลังต่อไปเลยค่ะ
ถึงไม่ได้ อืม
หลังที่สองก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เหยื่อหมด <laughs> เพียงแต่ตัวเหยื่อหมดนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของ ท้องนา ยามค่ำเวลาฝนตกเสร็จ เขียดจะนาต่างๆก็จะร้องนะคะ บรรยากาศ ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เหยื่อหมดเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดิน ไปดู ตัวอื่น ตัวนี้ก็เหยื่อหมดเหมือนกันค่ะทุกคน โอ้ สงสัยวันนี้น่าจะ น่าจะแห้วนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มี มีหิ่งห้อยด้วยนะคะ โอ้ ไม่หมานวันนี้น่ะ <laughs> แห้ว ไม่หมานเลย สงสัยกระปูมากินก่อนมั้งเนี่ย แบบ ขนาดนั้นก็แบบมันไม่มีปลาขึ้นมา เฮ้ย ทุกคน ทุกคนดูนี่นะคะ เราก็นึกว่าเราจะไม่ได้ปลาแล้ว เรามาลุ้นกันนะคะว่าตัวจะใหญ่หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นให้ทุกคนดู เธอได้ปลา เธอมาเอาดิ เราได้ปลาดุกเหมือนไข่ด้วยน่ะ เฮ้ย
ของยังไง
เฮ้ย ดีๆนะอันนั้น
อืม นะครับแต้มแรกแต้มแรก
ทุกคนดูค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะคะ ทุกคนหมุนมีไข่ด้วยปลาดุก ยามเบ็ดมาประมาณ หกคัน เราได้หนึ่งตัวค่ะทุกคน
มานะครับ
<laughs> โอ้ มีไข่ด้วยนะคะ ตัวแรกปลาดุกปลาดุกนานะคะ ป่น กินกับผักลวกไปไหมคะ
พอได้ปนครับมือพอได้ปน
แซ่บขนาด
ไม่น่าจับเลย
เนี่ยใบตองได้ไหม ระวังอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินไปอีกนะคะทุกคน
ไข่เต็มท้อง
โอ้ ไข่ไข่ ดูค่ะดู
ไข่ได้ยังวะ
ไข่เลยมั้ง มันกินอะไรอยู่ หมดแล้วหรือเปล่าหรือยังไงหมดไหม ยังเนาะ
เฮ้ยบ่มาผูก
นี่ก็ไม่มีนะคะทุกคน
ผูกเอาเนี่ย
หมดอันนี้อันสุดท้ายไหม
ใช่หมอคู่ไป
โอเค โอ้โห อันเนี้ยปลาหรืออะไรทำไมแบบ มันขึ้นต้นถึงต้นข้าวนี่ ใช่ไหม ดูดิ
อ๋อสอบบ่ถูก เอาหัวใส่หัวน่ะ
อันเนี้ยสุดแค่นี้นะ ใช่ไหม
หนึ่งสอง
สองหลังอยู่ข้างล่างหรือเปล่าใช่ไหม
อืมอืม
อืม
อืม ทุกคน
<laughs> ทุกคนดู
เนื้อคนมาทุกคนมา
อ่า โอ้อันนี้คือลูกนะคะทุกคนเราได้เสร็จแล้วก็จะ ปล่อยให้น้องไปโตนะคะ
นี่คือ คอ ตรงคอเลย ตายแล้ว ตายแล้ว หมดแล้วนะ
หมดไม่ได้
ถอยถอยถอย
ใส่เหยื่อไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาอัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยครับเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรตัวอะไร
ดูค่ะดูค่ะ เหมือนจะมีตัวนะคะทุกคน
ตัวอะไรตัวอะไร อะไรครับ
เราเพิ่งใส่เหยื่อลงไปนะคะ
นกนก
พี่ระวังนะ อุ้ย
เนี่ยครับเหลืองอุ้ยเหลืองอุ้ยหุย ได้ครับดุกใหญ่ ตัวไข่
อุ้ย ทุกคนสองตัวตัวที่สองนะคะเราเพิ่งลงเหยื่อไปน่าจะประมาณ
ตัวที่สอง
ห้านาทีได้นะคะ แบบไข่เต็มท้องเลยค่ะ
เอาพอได้ปนแล้วพี่น้อง สำนี้เขาก็ ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านเฮียใส่เดือนเฮา
ตกปลาธรรมชาติ
เหลืองหุยๆเลยวะ
กับ เหยื่อธรรมชาตินะคะ
ลูกนาลูกนา
เนี่ยค่ะเนื้อ อันนี้คือเหยื่อ
ลงเบ็ดนะครับลงเบ็ดเหมาะกับปลาดุกนะครับถ้าโดนปลาช่อนมันจะง้างทันที
อืม เขาไม่เห็นนะเมื่อกี้นี่นะ จริงๆไม่ได้พูดอันไม่ได้มองเห็นไหม อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนใหม่เลยเด้อดูดิ ทำไมอัน ไส้เดือนมัน เหยื่อมันอยู่สูงมากเลย
เนี่ย มันมาสูงเลย
ไม่รู้เหยื่อมันขึ้นตรงต้นข้าวเลยนะ
กินแล้วมันหนา
อืม มันวิ่งแล้วมันสะบัดเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือวิถี ของคนอีสานกันนะคะทุกคน มาใส่เบ็ด มาหากับข้าว ยามแรง เฮ้ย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 
เนี่ย
เหมือน เหมือนจะมีตัวหรือเปล่า
โอ้ โห
ไม่รู้
ไม่โดนป่ะ
ไม่โดนเหรอ
ไปแล้ว
ใช่ไหม <laughs> เหยื่อหมด ปูหรืออะไรหรือเปล่า หรือปลา
เรื่องใจเด็ก อีกรอบนึง ล้างยางตอน
เอามาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยเด้อ เหยื่อมัน เข้าป่าเข้าดงหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหม
อ๋อ
หรือจริง
อืม
ปลาดุก
โอ้
ปลาดุกน้อย
ใส่บอกว่า
เอาไหม
ไม่เอา ตัวเล็กเกิน
สรุปผลงานคืนนี้นะคะ เราได้ปลาดุกสองตัวค่ะทุกคน แล้วก็ได้ปลา ได้ปลาไหล หนึ่งตัวค่ะ
ตายเบ็ดลงคอตาย
คืนนี้ก็ ถือว่า โอเคอยู่นะคะทุกคนนานๆจะมาใส่เบ็ดคัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ ว่าพวกเราจะไปตกปลาอะไร ให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ